บนโซเชียลมีการแชร์คลิปการแก้ปัญหาหลอดเลือดขอดหรือเส้นเลือดขอดด้วยการกดหมุนรีดรอบๆบริเวณที่เกิดเส้นเลือดขอดจะช่วยให้ปัญหาเส้นเลือดขอดดีขึ้นได้ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ประจำสาขาวิชาศัลยศาสตร์หลอดเลือดภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับที่เขาแชร์คลิปแก้ปัญหาเส้นเลือดขอดกดหมุนและรีดบริเวณเส้นเลือดขอดช่วยให้ปัญหาเส้นเลือดขอดดีขึ้นได้นี่จริงไหมครับ
ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ การกดนวดไม่ได้ทำให้เป็นการรักษาหลอดเลือดขอด
ในคลิปที่แชร์กันเขาแนะนำให้ใช้นิ้วชี้กดหมุนบริเวณเส้นเลือดขอดนับ 1-20 และใช้หัวแม่มือกดรีดรอบๆนับ 1-20 หลังจากนั้นใช้นิ้วหัวแม่มือกดบริเวณเส้นเลือดขอดนับ 1-3 แล้วปล่อยทำทั้งหมด 10 ครั้งจะช่วยแก้ปัญหาเส้นเลือดขอดได้จริงไหมครับ
ไม่จริงครับ การกดหมุนบริเวณเส้นเลือดขอดหรือนวดต่างๆ ไม่ได้ช่วยทำให้อาการเส้นเลือดขอดดีขึ้น หรือชะลอการเกิดเส้นเลือดขอดครับ แต่การกดหมุนนวดต่างๆ อาจจะทำให้อาการปวดเมื่อยตึงจากเส้นเลือดขอดดีขึ้นครับ
อาจารย์อธิบายสาเหตุที่ทำให้เกิดเส้นเลือดขอด
เส้นเลือดขอดเกิดจากภาวะความดันในหลอดเลือดดำที่สูงขึ้นทำให้หลอดเลือดดำมีการขยายตัวเพื่อลดความดันที่เกิดจากพฤติกรรมเช่นยืนนานเดินนานหรือว่าภาวะน้ำหนักเกินครับ
ซึ่งการนวดการกดหมุนและรีดบริเวณเส้นเลือดขอดไม่ได้ช่วยรักษาหรือทำให้เส้นเลือดขอดหายไปได้ครับ
การบีบนวดไม่ได้ลดอาการของเส้นเลือดขอดนะครับ เนื่องจากการเกิดเส้นเลือดขอดเกิดจากการคั่งของเลือดบริเวณขา และข้อเท้า การบีบนวดจะลดอาการที่เกิดจากเส้นเลือดขอด แต่ไม่ได้แก้ตัวเส้นเลือดขอดโดยตรงครับ การกดหมุนก็อาจจะเป็นการรีดเลือดทำให้เส้นเลือดขอดหายไปณขณะนั้น แต่เวลาปล่อยมือเส้นเลือดขอดจะกลับมาอีกครับ
แล้วการนวดหรือการกดบริเวณเส้นเลือดขอดจะช่วยอะไรได้บ้างครับ
การนวดบริเวณเส้นเลือดขอดก็ไม่ได้ทำให้มีความอันตรายต่อตัวผู้ป่วยนะครับ อาจจะช่วยเรื่องลดอาการปวดเมื่อยบริเวณขาและบริเวณเฉพาะที่ได้ แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้เป็นการรักษาเส้นเลือดขอดที่แพทย์แนะนำครับ การกดก็สามารถทำให้เส้นเลือดขอดที่มีอยู่หายไปได้ชั่วคราวครับ ท้ายสุดเวลาเราปล่อยมือเส้นเลือดขอดก็จะกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าเรายืนก็จะเห็นชัดอีกครั้งครับ
การนวดบริเวณเส้นเลือดขอดจะเป็นอันตรายไหมครับ
การนวดก็ไม่ได้ทำให้โรคเส้นเลือดขอดเป็นมากขึ้นนะครับ ก็สามารถทำได้ในผู้ป่วยเส้นเลือดขอด แต่ไม่ได้เป็นการรักษาเส้นเลือดขอดโดยตรง
ดังนั้นคนที่เป็นเส้นเลือดขอดควรพบแพทย์เพื่อรักษา
ในผู้ป่วยที่เป็นโรคเส้นเลือดขอด ก็แนะนำให้พบแพทย์ทำการตรวจโดยใช้อุลตราซาวด์เพื่อดูระยะของโรคดูความเสื่อมของโรคว่าอยู่ในระยะไหน และเข้ารับการรักษาโดยการใช้ถุงน่องแรงดัน ทานยา รวมถึงการผ่าตัดครับ
สำหรับการบรรเทาอาการและรักษาเส้นเลือดขอด อาจารย์มีคำแนะนำดังนี้ครับ
อย่าพยายามนั่งไขว่ห้าง เดินออกกำลังกายร่วมกับการฝึกกล้ามเนื้อขาให้แข็งแรง เช่นการกระดกข้อเท้า เปลี่ยนท่าบ่อยๆ ทำให้หลอดเลือดมีการทำงานที่ดีขึ้นครับ ส่งเลือดหรือสร้างเส้นเลือดฝอยไปยังที่ขาได้ดีขึ้น ในบางรายแพทย์อาจจะแนะนำให้ใส่ถุงน่องแรงดันต่ำเพื่อทำให้รักษาและชะลออาการของโรคครับ จริงๆแล้วคนที่มีอายุมากกว่า 45 ปีขึ้นไป เราก็ยังแนะนำให้ตรวจสุขภาพหลอดเลือดเป็นประจำทุกปีนะครับ เหมือนกับการตรวจร่างกายทั่วไป การตรวจสมรรถภาพหลอดเลือดเนี่ยก็ทำให้ วัดสามารถทำได้ง่ายก็คือการตรวจสมรรถภาพหลอดเลือดเราก็แนะนำให้ผู้ที่มีอายุมากกว่า 45 ปีขึ้นไปนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่สูบบุหรี่และมีความดันโลหิตสูงเนี่ยตรวจทุกปีนะครับเพื่อดูว่าหลอดเลือดมีความแข็งตัวหรือความยืดหยุ่นที่สูญเสียไปไหมครับ
แต่สรุปแล้วที่เขาแชร์วิธีการแก้ปัญหาเส้นเลือดขอดด้วยการกดหมุนและรีดบริเวณเส้นเลือดขอดนี่เป็นยังไงครับ
ไม่จริงนะครับ ไม่ควรแชร์ต่อการกดนวดบริเวณเส้นเลือดขอดไม่ได้เป็นการรักษาเส้นเลือดขอดที่ถูกต้อง การรักษาหรือชะลอเส้นเลือดขอดควรใส่ถุงน่องแรงดัน หรือออกกำลังกายเบาๆกระดกข้อเท้าก็สามารถชะลออาการของเส้นเลือดขอดหรือรักษาเส้นเลือดขอดในระยะต้นได้ครับ
รักษาโรคให้ถูกต้องและรักษาที่ต้นเหตุจะช่วยให้ผลการรักษามีประสิทธิภาพ ช่วยบรรเทาอาการและหายจากโรคได้นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา @sureandshare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์